อากาศยามเช้านะคะ ไม่เช้าละ สายละ วันนี้เราจะไปดูว่า พ่อบ้านจะทำอะไรให้เราทาน วันนี้พ่อบ้านทำอะไรให้เรากินคะ พ่อบ้านทำอะไรให้กินคะวันนี้
วันนี้จะทำ แกงมะระขี้นก ใส่ไก่
แกงมะระขี้นกใส่
โอ้ยไฟลวกมือไฟลวกมือ
ไฟแรง
ไฟแรงหนุ่มไฟแรง
อีเห็นหนุ่มไฟแรงเลยเหรอ
หนุ่มไฟแรง
ไอ้ยะ
นิดหน่อย เอาไปผัดก่อน
ไฟอย่างลุกอย่างโชติช่วง ทำไมไม่ใช้อะไรนะตะหลิวอ่ะ เราต้องผัดให้เครื่องมันหอมก่อนเนาะ
นี่
อันนี้ก็คือหน้าตาผักที่เราจะแกงในวันนี้นะคะ
มะเขือพวง
คือมะระ มะเขือพวง เราก็จะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เด็ด รอให้ไฟ ลุก
รอให้ไฟไม่ใช่รอให้ไฟ
รอให้ไฟมัน รอให้น้ำมันเดือด
รอให้น้ำมันเดือด
เราถึงจะใส่ผักลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกด้วยเหรอ
แล้ว ช็อตเด็ดคือ
ช็อตเด็ดคือ
น้ำล้างครก
น้ำล้างครก มันอร่อยตรงนี้เหรอ
อร่อยตรงเนี้ย
มันไม่ได้อร่อยตรงที่เราปรุงหรอ
มันอร่อยตรงปากเนี่ย
อ๋อ อร่อยตรงปาก อ๋อ ถ้ามันโดนหนังสติ๊กดีดปากมันก็อร่อยไป อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดู พ่อบ้าน จะเอา มาห่อยหรือมะระขี้นก ใส่ลงไป แล้วก็
ถ้า น้ำไม่เดือดเอามะระใส่มันจะขม
อ๋อ เราแกงทั้งลูกเลยเนาะ
แกงทั้งลูกเลยมันไม่ขม
แต่เห็นบางคนเขาก็ผ่านะ แต่ว่าเราไม่ได้ผ่าเราแกงทั้งลูกเลย มันจะอร่อย มันจะมันๆนะเราเคี้ยวเม็ดไปนะ จะอร่อย
มันจะมันจะไม่ขม
มันจะไม่ขม
รสชาติกลมกล่อม ถ้าผ่ามันจะขม
เทคนิคก็คือไม่ต้องคนมันปล่อยมัน ให้มันเดือดไปก่อนใช่ไหม
ปล่อยมัน เดือดไปห้ามคน
กินข้าวกันค่ะ แกงมะระขี้นกกับผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ